ได้ทีละหลายตัวตัวนี้ พุ้นละครับ เซียนแหเพิ่น เซียนแหเพิ่นหาปลากัน โอ้ นี่เพิ่นได้ปลาแล้วครับพี่น้อง ได้อยู่ครับ เห็นปลดอยู่นั่น โอ้ หมานเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดี สวัสดีครับ หมานนำเพิ่นบ่ นี่เด้นี่เพิ่นใส่มองใส่แหนี่คือได้อยู่นี่
แหมันบ่พลาดนะครับ
โอ้ หมาน หมาน หมานครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศคึกคักครับพี่น้อง ปลาหยังนะครับนี่
นกเขากับปลาสร้อยครับ
ปลานกเขากับปลาสร้อยบ่ โอ้ ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ โอ้ น้ำมูลขึ้นหลายแฮงครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ บรรยากาศ เอาละครับพี่น้องครับ พาทุกท่านชมบรรยากาศอยู่เขื่อนราษีไศลเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เอา มาเบิ่งเพิ่นหว่านแหซิ่งครับพี่น้องครับ เขื่อนราษีไศลครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดสิหมานหรือบ่หมาน มาชมกัน เอ้า จะตกแหก็เป็นตัวนี้ บ่ธรรมดาตัวซั่นนี่ เอ๊ะ
ครับ
เออ กระชากเบ็ดก็เป็นเนาะ
อยู่ใกล้เบ็ดเป็นเบ็ดครับ
เออ ก็เลยเฮ็ดเป็น
โบราณเพิ่นว่าอยู่ใกล้หยังก็เป็นอันนั้น เออ ก็เลยอดเล่นบ่ได้ครับ
บ่ ว่าสิมาเล่นๆ ถ่ายคลิปซื่อๆ
ครับ
เห็นเพิ่นโยกเยกโยกเยก ก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นเลย เฮ็ดเป็นเลย
ครับ มาใกล้หมู่เบ็ดก็เป็นเบ็ดจ้อย
<laughs> เอา มาลุ้นทางนี้ก็ได้นี่ สิหมานหรือบ่หมานนี่ทางนี้ เอา พร้อม เอา ฟึบ อ้าว ลงไปแล้วนี่ก็ฟึบ พูดน่ะ เอาละ บาดนี้มาลุ้นกันเด้อ สิหมานหรือบ่หมานบาดนี้ บ่ ขอเหล็กบ่
พี่ใกล้ขอเลยทีนี้
โอ้ บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องครับ มื้อนี้เขื่อนราษีไศลครับ เอา เฮามาลุ้นกันเนาะ บาดนี้เนาะ หมานหรือบ่หมานก็มาลุ้นกันครับพี่น้อง บาดนี้ หมดละ หว่านแหลงไปแล้ว มารอลุ้นกันครับทีนี้ เป็นจังได ขึ้นมาก่อนแล้วทั้งนี้ เหลืออีกอันหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่ง เป็นจั่งใดอันนั้น
แดงสิมานอยู่
เป็นจั่งใด มีบ่ใหญ่ บ่หมานเพิ่นว่า เอ้า เป็นจั่งใด ถืกบ่คราวนี่ โอ้ คือมานำกันเลยบัดนี้ นั่น ได้แล้ว เห็นบ่นั่น ได้ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ได้ทีหนึ่งหลายตัวเลยตัวนี้เนาะ
ขี้ข้อแห้งไปอยู่
ได้ทีละหลายตัวตัวนี้